เขินจังรุดกอดเราด้วยอ่ะ ฟินไม่ไหว
นี่มันชุดยายบักเกิลนี่หว่าทำไมมันอยู่ตรงนี้ได้วะ แล้วยายนั่นมันไปไหนเนี่ยถามแล้วไม่ตอบเอ้ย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  เอ้ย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 พอแล้วเจ็บจนยอมแล้ว อะไร อะไรข้างหลังเรา ฉันว่าออสการ์มันต้องเป็นนายอะที่แกล้งฉันไอ้ฟาร์มแกพูดอะไรเรื่องของหมาแล้วเว้ย มาเนี่ยพูดไหม เฮ้ยน้ำมาสการ์นี่ เออใช่ มาสการ์ ไอ้เลว
ฉันหลอกแกทั้งหมดเลยไอ้โง่ คนอย่างเธอใครมันจะไปชอบ ฉันไม่ช่วยแกหรอกอาน่า
บัว ช่วยด้วย ลุด บัวช่วยด้วย
เอา ช่วยหรอก
ช่วยฉันด้วย บัวช่วยฉันด้วย
แกเป็นไร
คือฉันฝันร้ายอ่ะ สงสัยเผลอหลับไป ฉันฝันเห็นถึงผีกระโปรงแดงนั้นด้วยนะ
ผีกระโปรงแดง
ผีกระโปรงแดงนั่นหรอที่แกเคยเล่าให้ฉันฟังอะนะ
ใช่นั่นแหละตามหลอกหลอนจนถึงในฝันเลยอ่ะ
ใช่เลยแล้วก็ฝันเหมือนกันอะเราฝันว่าโดนผีมันอำด้วย
ใช่แล้วก็โดนผีอำเหมือนกัน อำหนักด้วย
ใช่ เรื่องนี้แหละที่เราจะคุยกับเธอว่าเธออะโดนผีหลอกมั้งปะ
ฉันก็อยากคุยกับเธอเรื่องนี้เหมือนกันฉันว่ามันไม่ไหวแล้วอ่ะมันตามหลอกหลอนจนเกินไปแล้ว
พวกเราไปทำอะไรหรือเปล่าอะอาน่าเธอได้บนอะไรหรือเปล่าหรือไปสัญญาอะไรบ้างปะ
ไม่รู้อ่ะฉันจำอะไรไม่ได้เลยเอาไงดีอะรุธเราทำยังไงกันดีอะ
ฉันไม่รู้อ่ะแก
นะแกช่วยหาวิธีหน่อยดิฉันหาวิธีอะไรก็ได้อะที่ทำให้ผีเลิกตามพวกเราอะใช่ไหมบัว
ใช่รุธแกมีวิธีอะไรปะนานานาช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยดิแก นะรุธช่วยหาวิธีหน่อยดิ ได้ไหม แก ช่วยหน่อยดิ
เฮ้ย มีอะไรกันเหรอ
ก็อาน่ากับบัวโดนผีหลอกถึงขั้นไปหลอกในฝันเลยอะผีอัพด้วย
ผีกระโปรงแดงที่นายเคยเล่าให้ฟัง
ใช่ วิญญาณคนนั้นแหละที่อาน่ามันเคยเล่าให้ฉันฟังและฉันก็เล่าให้แกฟังอีกทีอะแต่คราวนี้มันเข้าไปหลอกในฝันอาน่ากับบัวเลยนะ
อืมใช่ รุธเอาไงดีอะแกช่วยคิดหน่อยดิ
แป๊บนึงฉันคิดอยู่แก มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะที่จะแบบจัดการวิญญาณได้อะในเมื่อมันเป็นวิญญาณ งั้นเราก็ต้องอัญเชิญวิญญาณสิ ฉันรู้แล้ว ในเมื่อมันเป็นวิญญาณนะพวกเราก็ต้องมาอัญเชิญวิญญาณสิ
อะไรอะรถอัญเชิญวิญญาณทำได้ด้วยเหรอ
ทำได้สิวิธีนี้วิธีอัญเชิญผีถ้วยแก้วไง
ฮะผีถ้วยแก้วเหรอ
ใช่วิธีนี้แหละเรียกวิญญาณผีกระโปรงแดงอ่ะมาลงใส่ในแก้วจากนั้นก็ถามมันตรงๆไปเลยทำตามแบบวิธีโบราณแกเราจะได้รู้ความจริงไงว่าทำไมผีกระโปรงแดงถึงมาหลอกหลอนพวกเรา
เฮ้ยเราขอเข้าพิธีด้วยดิอยากตามหามันเหมือนกัน
ตามหาอะไร
นี่บัวกับอาน่าเธอไม่ต้องมองเราแบบนั้นนะเราบอกมาได้ไงว่าเราไม่ใช่ยายหัวกล่องนั่นที่เราอยากตามหาเพราะว่าเราอยากรู้ว่าเป็นใครไม่ใช่เด็กในโรงเรียนเราหรือเปล่า
นี่มันเรื่องอะไรกันอีกแล้วยายหัวกล่องมันคือใครนี่ฉันไม่มาแค่ไม่กี่วันนี้หลายพันเหตุการณ์มากเลยนะแกตามไม่ทันหมดแล้วเนี่ย
ก็ยายหัวกล่องนั่นน่ะที่เอากล่องครอบหัวไว้แล้วก็คอยแกล้งพวกเราอีกอย่างนะมันก็ใส่ความใส่ร้ายใส่เราอีกด้วยแล้วก็เลยอยากตามหาด้วยไงเราอยากรู้ว่าคนร้ายตัวจริงอ่ะคือใคร
รุธ เราต้องมาที่นี่ด้วยอ่ะ
เพราะสถานที่นี่แหละที่มันเกี่ยวข้องกับโรงเรียนเรามากที่สุดอ่ะ มันเคยเป็นโรงเรียนเก่าเองจำไม่ได้หรอ
แล้วทำไมต้องเป็นโรงเรียนร้างที่นี่ด้วยล่ะโรงเรียนที่นู่นก็มีนี่แก
ก็เพื่อความขลังไงแกและอีกอย่างหนึ่งไอ้ผีนักเรียนกระโปรงแดงอ่ะก็เป็นนักเรียนเหมือนกันไม่ใช่หรือไงก็เลยมาเล่นที่โรงเรียนนี่แหละเผลอๆวิญญาณผีนักเรียนกระโปรงแดงก็เคยเป็นเด็กเก่าจากที่นี่ก็ได้ใครมันจะไปรู้ ทุกคนทำใจให้สงบนะ วิธีนี้เป็นวิธีอัญเชิญวิญญาณ
แล้วทำไงต่ออะ
มาฉันเอง ขออัญเชิญวิญญาณที่สิงสถิตอยู่ที่นี้ โดยเฉพาะหญิงสาวกระโปรงแดงนักเรียน ให้เข้ามาในแก้วนี้ด้วยเถิด ทุกคนเอานิ้วมาแตะแก้วเร็ว และห้ามเอานิ้วออกเด็ดขาดเลยนะ เขาว่าถ้าเอานิ้วออกเมื่อไหร่อ่ะ วิญญาณที่อยู่ในแก้วจะเข้ามาสิงทันที
แล้วจะเอานิ้วออกตอนไหนอ่ะ
ก็ตอนเสร็จพิธีนั่นไง หลังจากที่เชิญดวงวิญญาณออก ทุกคนพร้อมใช่ไหม
พร้อม
ถ้าดวงวิญญาณได้มาสิงสถิตอยู่ในแก้วนี้แล้ว โปรดส่งสัญญาณให้เราได้รับรู้ เฮ้ย เห็นยังเมื่อกี้
แกรู้หรือเปล่า
ฉันไม่ได้เลื่อน
ออสการ์
อะไร ฉันไม่ท้าทายเรื่องแบบนี้นะ
แสดงว่าได้มีวิญญาณเข้ามาอยู่ในแก้วเรียบร้อยแน่ๆเลยงั้นถามมันดีกว่า เธอชื่ออะไร
เอ้า ทำไมมันไม่ขยับวะ สงสัยเขาน่าจะไม่บอก
เดี๋ยวฉันทำเอง เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
เฮ้ย มันขยับ หญิง
ฉันขอถามต่อนะ เป็นผีวิญญาณสาวกระโปรงแดงที่เข้ามาในฝันใช่ไหม
เหมือนที่แกเล่าให้ฟังเลยอะ
รู้จักยายบ็อกโกไหม
เฮ้ย เขารู้จักนี่ ออสการ์
เฮ้ย
อะไรแก
ฉันเห็นอะไรแบบๆก็ไม่รู้อะ
แล้วใครเป็นคนทำล่ะ
เฮ้ย คอควาย
คอควาย
นอนหน
นอหนู
ู สลายไม้ม้วน เฮ้ย กอไก่ กอรอไอ ไม่โทคนใกล้
คนใกล้เลยอ่ะ
แล้วใกล้ ต่อเต่า
อากาศ
มานะแก
วอแหวน
วอแหวน
คนใกล้ตัว
มันจะเป็นใครวะคนใกล้ตัวหลายคน
ถามต่อเร็ว
แล้ว
แล้วเธอมาจากไหน
รอ อางอ ราง รางอะไรอะแก ไม้โท ร้างที่ร้างร้างเหรอแก
อะไรอะบัว
อะไรเห็นอะไรเหรอ
ใครยืนอยู่เมื่อกี้ก็ไม่รู้อ่ะ
โอ้ยตาฝาด ไม่มีอะไรหรอกแก ถามคำถามต่อไป
เดี๋ยวฉันถามเองนะ ร้างอะไรร้างที่ไหนร้าง
ที่ไหนอ่ะ
สระโอ รอเรือ
งองู
โรงอะไรอะ โรงเรียนเหรอ
หรือว่าโรงแรมร้าง
หรือว่าโรงศพ
โอ๊ยนั่นมันรอลิงไม่ใช่รอเรือ
โทษทีแกฉันตกภาษาไทย
แล้ว box girl นี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
โอ้ย box girl มันก็ต้องเป็นผู้หญิงสิออสการ์มันจะเป็นผู้ชายได้ไงชื่อก็บอก
เฮ้ยแต่มัน
เอ้า ผู้ชาย
เฮ้ยทุกคนอย่ามองหน้าเราแบบนั้นดิไม่ใช่เราซะหน่อย
งั้นฉันถามเองยายบ็อกซ์โกอะเป็นออสการ์ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เห็นไหมบอกแล้วไม่เชื่อเรา
แล้วใช่ฟาร์มใช่ไหม
ถามทำไมอะ
เอ้าก็ถามไปก่อนดิถ้าไม่ใช่ได้ตัดตัวเลือกออกไปไง
ไม่ใช่
แล้ว ใช่รู้ใช่ไหม ก็ถามไว้ก่อนไงถ้าไม่ใช่ก็จะได้ตัดตัวเลือกออกไป
เฮ้ยไม่ใช่ว่ะ
ไม่ใช่แล้วฉันจะทำได้ไงฉันไม่รู้เรื่องเลยด้วยซ้ำ
แล้วเธอตามพวกเรามาเธอต้องการอะไร
ต่อเต่า แม่อากาศ
วอแหวนตัว
ต่อเต่า สระอา ยอยักษ์
ตาย
ตัวตาย
ตัวตายอะไรอ่ะ
ต่อเต่า
ไม่อ่านอากาศ
วอแหวนตัว
สระแอ
ต่อทหาร นอนหนูตัวตายตัวแทน
ตัวตายตัวแทนอ่ะ
อะไรเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ทำไงดีอะรู้ป่ะว่าตั้งแต่ที่พวกเราเล่นผีถ้วยแก้ววันนั้นอะผีหลอกฉันหนักกว่าเดิมอีกนะ
จริงเหรอเหมือนกันแกตอนกลางคืนน่ะฉันแทบไม่ได้นอนเลยพวกเราต้องกลับไปเล่นผีถ้วยแก้วอีกป่ะ
เฮ้ย
อะไรอะ
เฮ้ย
เป็นอะไรอีกแล้วอะ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
โอ๊ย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 แขนไม่ไหวแขนจะเป็นลม
เฮ้ยบัวระวัง